อีกแล้วพี่น้อง ไปไม่ถึงฝันอีกแล้วครับผม ยางระเบิดยางอะไรก็ไม่มีโอ้ยเนาะ อยู่โนนแดงนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับผม อันนี้โนนแดงนะครับเนี่ย กำลังจะเข้าประทายครับ ไปไม่ได้แล้วยางระเบิดครับผม ยางอะไรก็ระเบิดไปเส้นหนึ่งแล้วถอดยางอะไรใส่ อันนี้ก็ยางอะไรนะครับยางอะไรก็ระเบิดไปแล้ว หมุนวัดครับซุ่มล้อแตกวัดพุ่นนะ ขึ้นไปอยู่ทั้งโคกพุ่นนะครับ ยางอะไรก็บ่มี ดังครับไหมครับแตกสองล้อหมุนไปเบิดเลยพี่น้องเลย เบิ่งรถครับเบิ่งผมสิคุยเบิ่ง ใส่ไฟก็ได้ เห็นว่าพี่น้อง เรียบร้อยครับ แตกกระจาย อันนี้ก็แตก กระจายครับเห็นบ่พี่น้อง พูด เส้นนี้ก็เห็นเส้นลวดหมดแล้วนะครับ แตกหมดซุ้มลงซุ้มล้อนะครับไปหมดเลย เอาแป้งมาฝากผมไว้ก็ดูครับ เละหมดรถผมนะ ไม่รู้จะว่าไง แต่ละอย่าง คือเก่าละพี่น้องเอ้ยคันเดียวโดดๆอีกแล้วครับ ยางระเบิดไปไม่ได้แล้ว ไปก็นั่งแท่นนะครับทีนี้งานยาวเลย ไม่รู้ร้านยางอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับรอพรุ่งนี้นู่นแหละ นอนข้างทางข้างป่ากลางดงอีกแล้วพี่น้อง อันนี้กำลังจะเข้าประทายนะครับ กำลังจะเข้าประทาย ล้อ ล้อล้อล้อแม่ฝั่งซ้ายนะครับผมล้อในยางระเบิด เส้นนอกก็ยางไม่มียางมีแต่เส้นลวดแล้วครับผม ไปต่อไม่ได้แล้วครับ สี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตคนขับรถอะ ยังมีนะครับที่มีน้ำอาบนะครับ แต่เขาเอาแป้งมาฝากพี่น้องเห็นไหม เอาแป้งมาฝากผมแป้งมันเขาเอามาเผื่อมาสอบแตกนะครับ ฝากมาทีนี้ดูมันขาวเต็มหมดเต็มทางผมหมด ป้ายผมกับพี่ตะแป้งครับเฮียเต็มเปื้อนรถอยู่ดูมันกระเด็นขึ้นมาครับ ไอ้ที่ยางมันระเบิดนะมันกระเด็นขึ้นมานะครับ เห็นปะ นอนก่อนครับผมพรุ่งนี้เขาว่ากันใหม่ เฮ็ดจังไดได้แล้วพี่น้อง นอนคันเดียวก็ต้องคันเดียวครับมันไปไม่ได้เนาะ เออเมื่อยใจเลยพี่น้องเมื่อยใจครับเมื่อยใจ ไปอยู่ไสกันนี้ผมผมเริ่มยางกัน นี่เนาะ